พ่อกระฮอดแล้วเนาะ เขตวัด Tran Quoc เนาะ เป็นเจดีย์7ชั้นวะ เปิด 7:30 หา 11 โมง เปิดโมงครึ่งหา 11 โมงปิดเรียบร้อย มันควรทะเลสาบง่ายๆป่านทะเลแท้เลยเว้ยอ๋อมีลอตเตอรี่อีก นี่ทุกคนนี่เขาจะมา Tran Quoc นี่ทุกคนตอนนี้พ่อกระฮอดแล้วเนาะ เขตวัด Tran Quoc เนาะ Tran Quoc Pagoda เนาะ อยู่กลางทะเลสาบเลยป้าเย็นดีขนาดเลย นะ ลมแห้งได้แห้งว่ะ ป้าทะเลสาบไงขนาดเลยเนาะปานทะเล ปานทะเลเลย ป่าตายได้หัน นี่อันนี้มัน Tran Quoc Pagoda เนาะ เดี๋ยวเขาจะเข้าไป ว้าทุกคน ลมแห้งขนาดเลยตอนนี้ แห้งสุดๆเลย เขาขายเครื่องเต็มนี่เลย ป่าเราจะเข้าไปทางไหนกัน Tran Quoc Pagoda เนาะนี่ เป็นเจดีย์7ชั้นวะ เจดีย์7ชั้น
มาเสียเหี่ยวที่บ่เปิดสับ
แม่นหวะเขาจะว่าปิดหวะ ตาก็ได้ทายงูข้างหน้าซื้อนี่แหละสัน เปิดบ่ พีทโคเวอร์ เข้าไปไหน Shop the Pagoda ทุกคนวันนี้เขาจะห้ามใส่ส่งขาสั้นมาเด้อทุกคน เราต้องได้นุ่งส่งขายาว เปิด 7:30 หา 11 โมง เปิดโมงครึ่งหา 11 โมงปิดเรียบร้อย 1 โมงครึ่งจึงเปิดอีก
ปิด 11 โมง
ฮะทุกคนเมืองเดือนนี้เวลาเปิดปิดเด้อ มาจึงบ่เสียเที่ยวคือพวกเขา จะปิด 11 โมงแล้ว 1 โมงครึ่งจึงเปิดอีก ได้ถ่ายรูปซื่อๆ ไปเอามา บ่ได้ซ้ำ อ๋อเป็นทะเลสาบ ใหญ่ขนาดเลย เสียดายขนาดมาถึงยามเขาจะปิด เลยเข้าไปบ่ได้ซ้ำทุกคน
Ja, die kijk wat er aan binnenkomt lopen. Iedereen loopt een korte broek.
ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปอยู่นอกก่อนเนาะ แต่อยู่วันนี้ก็งามดีอยู่ ไปทุกคนมานี่กันย่างต่อไปบอนอื่น พอวัดตัวนี้บ่สามารถเข้าไปได้นี่ก็จะปิดอยู่ ส่วนหลายอยู่เวียดนามมีแต่วัดเนาะ มีแต่วัดกับวัด แล้วก็โบสถ์เนาะ ทุกคนทะเลสาบง่ายๆป่านทะเลแท้เลยเว้ย อ๋อนี่เป็นห้านนั่งกินน้ำ นั่งกินน้ำแคมทะเลเนาะ แล้วก็จะขายแบบนี้เลย สวนสาธารณะเนาะ ส่วนใหญ่คนเวียดนามเขาจะมักมาสวนสาธารณะทุกคน แบบมีคนหลายกับทุกบอนเลยแหละ ให้วันยางลงไปอีกอันนี้ แต่น้ำดำ เขาเจ้ากินหยังกันนะนี่ กินตำวะ โอ้ อากาศเย็นดีขนาดเลย ตอนนี้เฮาก็สิย่างไปอีกวัดหนึ่งเนาะทุกคน ຊື່ວັດອີ່ຫຍັງเกาะ วันทานอีหยังบุแหละ โอ้ อากาศเย็นดีขนาดเลย อ๋อ มีลอตเตอรี่อีก งามงามเมืองเขาเจ้านะ แบบต้นไม้หลาย ร่มรื่นดี โอ้ เขตนี้มันเขตใดวะ อ๋อ ได้เต็งวัดนะหวะ เด็กน้อยเอาดอกไม้ให้ อีหยังของเราบุ ต้อนรับนักท่องเที่ยวหวะ
ทักทาย
เออ โอ้โห เขตนี้ก็เขตเมืองเก่าแก่หลายเด้เนาะ ພຸ້ນນະ ນີ້ເຮົາຈະໄປວັດຕົວນັ້ນທຸກຄົນ ທາງໜ້ານີ້ ອັນນີ້ປ້າຍລົດເມຂອງຫວຽດນາມ ປ້າຍລົດເມກໍມີບ່ອນນັ່ງໃຫ້ ເຫັນທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະໄດ້ເສຍເງິນບໍ່ເຂົ້າໄປຕົວນີ້ ຄວັນທັນເທມໂປນະທຸກຄົນ ອັນນີ້ເປັນວັດຄືກັນ ຢູ່ເຂດທະເລສາບ. ໂອ້ ມີຄົນຂາຍນ້ຳອ້ອຍ ນ້ຳອ້ອຍເປັນຕາແຊບ ປ້າ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົດ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເຮົາຈະມາທັນງອກ ຄວັນທັນເທມໂປເນາະ. ໃນຂ້າງໃນຈະເປັນແບບໃດ ເບິ່ງດູ ເປັນຕາເຂົ້າໄປບໍ່? ມີແຕ່ວັດ ເປັນແບບນີ້ຊື່ໆເນາະ. ທາງກໍທາງໜ້ານີ້ເດ້. ມັນເປັນວັດຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ. ເຕັງ ຄົນລະ 10,000.
ຄ່າເຂົ້າຄົນໜຶ່ງ 10,000 ດົງເນາະທຸກຄົນ. ຄັນໃຜຢາກເຂົ້າໄປຖ່າຍຮູບ ເຂົ້າໄປຊົມຫຍັງເນາະ. ລາຄາກໍຖືກກວ່າວັດຕົວກີ້ເນາະ ວັດຕົວກີ້ນະແພງ. ເຮີ້ຍ ທຸກຄົນ ພໍດີເຮົາມາຮ້ານຫວຽດຕຽນເນາະ ພໍດີມາເບິ່ງເຄື່ອງ ແຕ່ມັນເປັນຮ້ານນ້ອຍ ເຄື່ອງກໍເລີຍໝົດລະ. ແຖວນີ້ແມ່ນເຂດໃດບຸນະ? ມີຮ້ານອາຫານ ມີຫຍັງພ້ອມ. ເປັນຮ້ານແບບນັ່ງກິນນ້ຳກິນຫຍັງຊີ້ນະ. ດຽວສະຖານທີ່ຕໍ່ໄປພວກເຮົາກໍຊິໄປແຖວສຸສານໂຮຈິມິນເນາະ. ຫ້າງ
ຈອດຈຳໄດ້ລົດ ລົດຈັກເຂົາແຄ່ຄົນຍ່າງໄປ.
ມັນໄດ້ພື້ນທີ່ເດ້ ເພື່ອຄົນຕອດຄົນບໍ່ຍ່າງ.
ຈອດ ຈອດ ຈອດ.
ຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ ບ້ານເຂົາເຈົ້າເນາະ.
ສຽງຄື້ນ.
ບ້ານເກົ່າແກ່.
ເມື່ອເຊົ້ານີ້ກະເຂົາກໍແປງລະ
ຮ້ານເສື້ອຜ້າຫຼາຍໆແຖວນີ້.
ເຊັດຄູ່ມື້
KFC ກໍຫຼາຍ.